สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็อยู่ที่ช่อง YouTube ของยุพาวรรณ บุญบุตรนะคะ ค่ะสิพามาเบิงนะคะ ราคางัวนะคะ มื้อนี้นะคะเป็นงัวตัวผู้นะคะ ลูกผสมชาโลเล่นะคะ ค่ะ เป็นงัวที่ทางช่อง YouTube ยุพาวรรณ บุญบุตรนะคะ ได้รวบรวมไว้นะคะ แล้วก็ขายให้ลูกค้านะคะ ค่ะมื้อนี้ราคางัวตัวผู้ชาโลเล่นะคะแปดโตนะคะอ่า พร้อมส่งนะคะ แล้วก็ฉีดยาพยาธิยาบำรุงให้นำนะคะ อ่าตัวนี้นะคะแปดโตนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แปดตัวกะเฉลี่ย ตัวละ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นราคาพร้อมส่งนะคะงัวตัวผู้ชาโลเล่นะคะแปดตัวนะคะ ค่ะ ช่อง YouTube ของยุพาวรรณ บุญบุตรนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองงูเหลือมนะคะอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็ได้นำส่งงัวลูกค้านะคะ ไปยังอำเภอไพรบึงนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็ถือว่าเป็นอำเภอใกล้เคียงนะคะ ระยะทางนะคะ ระยะทางที่ไปส่งก็หกสิบกิโลนะคะ ค่ะ แปดโตนะคะ เป็นงัวลูกผสมนะคะ ลูกผสมชาโลเล่นะคะ ตัวผู้นะคะ ราคาพร้อมส่งนะคะ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดนะคะสนใจนะคะ วัวโครงวัวซากนะคะ เขาคอกขุนนะคะก็ติดต่อสอบถามนะคะได้ที่เบอร์โทรข้างล่างคลิปได้นะคะ หรือว่าโทรมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงวัวขุนนะคะ ตลาดส่งวัวเนื้อนะคะ เวลาเราเลี้ยงอ้วนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ทางช่อง YouTube ของยุพาวรรณ บุญบุตรนะคะก็ได้มีการรวบรวมงัวนะคะอ่าส่งให้อ่าลูกค้าผู้ที่มาซื้อนะคะงัวซากงัวโครงไปขุนนะคะ ค่ะ นับจากตัวหนึ่งเราก็ขายนะคะพี่น้อง ตัวหนึ่งสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวแล้วแต่นะคะ แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสนใจ อ่าจะลองเลี้ยงจักตัวนะคะ ค่ะสำหรับคนอ่าที่เคยเลี้ยงมาแล้วนะคะก็อาจจะพอรู้นะคะ เรื่องของการตลาดนะคะค่ะงัวอ้วนนะคะ ตอนนี้นะคะสายเนื้อสายขุนนะคะก็พอมีกำไรแน่นะคะ เพราะว่าราคางัวอ้วนกิโลจะแตะร้อยแล้วนะคะ ร้อยร้อยบาทต่อกิโลนะคะ ตอนนี้นะคะอ่าเลี้ยงแล้วอ้วนบ่ทันเลยนะพี่น้องราคาดีแรงนะคะก็พอให้อ่าเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวขุนนี่มีกำไรนะคะ ค่ะก็ผู้ใดสนใจนะคะงัวโครงงัวซากหรือว่าสอบถามรายละเอียดว่าขุนจั่งใดขายขายจั่งใดนะคะก็ติดต่อสอบถามนะคะอ่ามาเว้ามาคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ค่ะ ค่ะงัวโครงแปดตัวนี้นะคะ เอาไปส่งลูกค้าอำเภอไพรบึงนะคะค่ะแปดตัวนี้รวมแล้ว สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เฉลี่ยตัวละ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะคะบ่ต้องไปเลาะหาทีละโตนะคะก็โทรติดต่อนะคะ สั่งให้ทางช่อง YouTube ของยุพาวรรณ บุญบุตรนะคะ รวบรวมไว้ให้นะคะ อ่าทางช่องยุพาวรรณ บุญบุตรก็จะคัดใส่ที่อ่าใกล้เคียงนะคะ ให้เสมอเสมอกันนะคะ เวลาเอาไปเข้าคอกขุนนะคะ ลูกค้าก็จะได้เอาออกพร้อมกันนะคะ เพราะว่าเป็นโครงสร้างใกล้เคียงกันนะคะ อ่าค่อนข้างเสมอกันนะคะ ค่ะอ่า เอ่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ก็คือว่าบ่ต้องอ่าไปหาทีละโตเนาะพี่น้องเนาะทางเราก็จะมีรถไปส่งให้พร้อมนะคะ อันนี้คือส่งถึงคอกเลยนะคะก็จะมีการฉีดยาฆ่าพยาธินะคะ ฉีดยาบำรุงนะคะ ฝังฮอร์โมนใบหูให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ ลูกค้าก็รอเลี้ยงได้เลยนะคะ อันนี้เป็นอ่าการบริการให้สะดวกสบายนะคะของเราเลยนะคะ ค่ะก็พยายามคัดไซส์ให้เสมอกันนะคะ เพราะว่าเวลาลูกค้าอ่าขุนแล้วนะคะก็จะได้ขายพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะตัวนี้แปดตัวนะคะ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เฉลี่ยตัวละ สามหมื่นหนึ่ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะก็ถือว่าราคาก็โอเคอยู่นะพี่น้องเฮาบ่ต้องไปหาที่ละโตเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ต้องมาเสีย ค่าฉีดยาเฮาต้องมาเสียค่ารถนะคะก็ถือว่าบริการให้ร่วมกันไปเลยนะคะในราคาเซตนี้นะคะพี่น้อง ค่ะวัวโครงวัวซากนะคะแปดตัวนี้นะคะ ความสูงนะคะก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซนนะคะถึงหนึ่งร้อยสามสิบสองเซนนะคะในแปดตัวนี้นะคะความสูงก็จะ บ่ห่างกันหลายนะคะค่ะอันนี้ก็ส่งถึงคอกลูกค้าแล้วนะคะก็จะฉีดยานะคะฉีดยาฝังหูให้นะคะแล้วก็จะมีการแต่งเข้านะคะแต่งเชือกให้ตัวใดบ่บ่งามหรือตัวใดที่มันเข่งไปนะพี่น้องอันนี้ก็จะแต่งให้สวยเลยนะคะค่ะอันนี้ส่งถึงคอกลูกค้าแล้วนะคะ ค่ะ เอ่ออยู่ไพรบึงนะคะส่งถึงคอกลูกค้าไพรบึงอันนี้เพิ่นจะเฮ็ดเป็นคอกรวมนะคะแต่ปกติแล้วทางช่องยุพวรรณบุญบุตรเองนะคะจะเลี้ยงเป็นคอกแยกนะคะเป็นคอกเดียวนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่อง YouTube ของยุพาวรรณบุญบุตรนะคะก็ได้มีการอัปเดตราคาเนาะคะ ราคางัวลูกผสมชาโลเล่ตัวผู้นะคะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะช่อง YouTube ของยุพาวรรณบุญบุตรนะคะค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะค่ะถ้าผู้ใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะคะค่ะที่เบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างล่างคลิปนะคะสนใจวัวสาววัวโครงหรือสิโทรมาสอบถามนะคะ เว้ามาเว้ามาคุยกัน เรื่องการเลี้ยงงัวนะคะเรื่องตลาดงัวขุนนะคะก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรได้นะคะค่ะสำหรับ ช่อง YouTube ยุพาวรรณบุญบุตรนะคะก็จะมาอัปเดตราคางัวโครงงัวซากแบบนี้ให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆนะคะผู้ที่ติดตามรับชมช่อง YouTube ของยุพาวรรณบุญบุตรนะคะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ